โบราณสถานอันทรงคุณค่าตั้งตระหง่านบนยอดเขาพนมรุ้ง ร่องรอยอารยธรรมของโบราณที่สั่งสมความเจริญรุ่งเรืองมากว่า แปดร้อยห้าสิบ ปีในอดีต สะท้อนผ่านปราสาทพนมรุ้ง และยังคงบอกเล่าเรื่องราวทรงคุณค่าสู่ผู้คนจวบจนปัจจุบัน วันวานของเมืองบุรีรัมย์ได้ส่งต่อความก้าวหน้าสู่อนาคต ผู้คนหนุ่มสาวกำลังชื่นชมความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ของสนามฟุตบอลที่ทันสมัยและสวยที่สุดในประเทศ เช่นเดียวกับทีมฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในยุคใหม่ของฟุตบอลอาชีพ นำพาชื่อของจังหวัดประกาศก้องสู่ระดับทวีปเอเชีย เรากำลังกล่าวถึงสโมสรที่มีชื่อว่าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด
ความเป็นคนที่อยู่ในเมืองที่มันไม่ค่อยมีคนรู้จักในอดีตมันทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจและก็มุ่งมั่นที่จะ ช่วยกันทำให้เมืองเนี่ยมันเป็นเมืองที่คนรู้จัก แล้วก็ทำให้เมืองนี้มันเป็นเมืองที่ มีนักท่องเที่ยว มาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงบุรีรัมย์จากอดีตไปสู่บุรีรัมย์ในอนาคตซึ่งมีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงทุกวันนี้เนี่ยก็ทุกคนพอพูดถึงบุรีรัมย์ก็จะรู้เลยว่าอ๋อเป็นเมือง ที่มีทีมฟุตบอลที่เก่งที่สุดในประเทศไทย นะครับเป็นทีมฟุตบอลที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยในเวที เอ เอฟ ซี Champions League นะครับมันก็เป็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงบุรีรัมย์มากมายมหาศาล
ความสำเร็จเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์และเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาจมีประวัติศาสตร์สั้นกว่าตัวปราสาทหินบนยอดเขาพนมรุ้ง แต่ในเพียงเวลาไม่นานนับจากวันก่อตั้ง ทีมแห่งนี้ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการเล่นตลอดทุกฤดูกาล ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงและยังคงอยู่ด้วยปรัชญาการทำทีม เช่นเดียวกับปรัชญาเกมรุกอย่างบาร์เซโลนา การต่อสู้ที่ไม่เคยสิ้นสุดของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งหมดคือแนวทางฟุตบอลบุรีรัมย์สไตล์
เริ่มทำฟุตบอลใหม่ๆก็ อยากทำฟุตบอล ก็ยังโง่อยู่ ก็ยังไปติดยึดอยู่กับคำว่าบราซิล ซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลก ฟุตบอล เป็นมหาอำนาจฟุตบอลของโลก เมื่อทำไปก็เริ่มฉลาดขึ้นรู้มากขึ้นก็เปลี่ยนแปลงมากขึ้นจนมาสู่วันที่เราใช้ผู้เล่นจากสเปนแล้วก็สตาฟโค้ชจากสเปน แต่มันคงไม่หยุดแค่นี้หรอก ฟุตบอลมันลูกกลมๆอ่ะมันหมุนอยู่ตลอดเวลาหลักคิดวิธีคิดในการทำฟุตบอลสำหรับบุรีรัมย์ก็คือวันหนึ่งมันจะต้องมี บุรีรัมย์สไตล์ บุรีรัมย์สไตล์ซึ่งเป็นฟุตบอลในใจของผมเป็นฟุตบอลที่มี speed มีความแข็งแกร่ง pressing เร็วบอล one touch two touch เร็ว counter attack เร็ว นั่นคือ บุรีรัมย์สไตล์ในฝันของผมซึ่งมันจะต้องไปให้ถึง
การลงซ้อมร่วมกันทุกวัน ลงแข่งขันด้วยกันในทุกสัปดาห์ กับบรรดานักเตะต่างชาติมากทักษะและหลากหลายสไตล์ ได้บ่มเพาะเทคนิคและแท็กติกสู่ผู้เล่นชาวไทย ดังเห็นได้จากนักเตะอย่างธีราทรบุญมาทัน และนาวินจูจีน ที่สามารถพัฒนามากขึ้นกว่าวันวาน ทั้งหมดเป็นไปตามศาสตร์และศิลปะการสร้างทีมฟุตบอลแห่งนี้ที่ว่า นักฟุตบอลไทยมีศักยภาพและสามารถทำได้ หากค้นพบรูปแบบที่เหมาะสมกับคนไทยที่สุด
คงคงไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่บาร์เซโลนาของสเปนผมผมคิดว่ามัน มันเป็นวิธีคิดว่าของที่เรามีอยู่เนี่ยทำยังไงจะทำให้มันดีจากคนสเปนหรือคนไทยเนี่ยถ้า control เรื่องฟิตเนส control เรื่องโภชนาการนะครับแล้วก็มีการเติมหรือปลูกฝังมาตั้งแต่แรกเนี่ยทุกอย่างมันคงดีไปกว่านี้ วันหนึ่งบุรีรัมย์อาจจะเป็นทีมที่ใช้ผู้เล่นต่างชาติไม่กี่คนสองคนสามคนซึ่งปัจจุบันมันก็เป็นอยู่แล้วก็จะเห็นว่าบ่อยครั้งที่บุรีรัมย์เล่นด้วยเด็กไทยเก้าคนเด็กไทยที่อยู่บุรีรัมย์มันจะต้องความสามารถไม่ด้อยกว่าผู้เล่นต่างชาติผมผมคิดว่ามันก็ยกระดับ วิธีการเล่นแท็กติก แล้วก็ทักษะหลายๆอย่างความเป็นมืออาชีพมากขึ้นเราก็จะเห็นว่า เด็กไทยเนี่ยที่อยู่บุรีรัมย์เนี่ยมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยเมื่อก่อนอยู่ที่อื่นก็พื้นๆมาอยู่บุรีรัมย์ก็พัฒนาขึ้นกลายเป็นผู้เล่นซึ่ง มีประสิทธิภาพและมีความสามารถมากขึ้นมันก็ เป็นอะไรที่มันเปลี่ยนไป
จากความล้มเหลวตกรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลถ้วยสูงสุดของเอเชียในปีแรก สู่ความสำเร็จที่สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก้าวเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ฤดูกาลล่าสุด นับเป็นตัวอย่างของการเรียนรู้ข้อผิดพลาดในช่วงเวลาอันสั้น ที่แฟนฟุตบอลต่างสงสัยในเคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้สโมสรตัวแทนจากประเทศไทย สามารถสร้างชื่อเสียงในฟุตบอลระดับทวีปเอเชียได้
สำหรับผมเนี่ยเวลาไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยผมถือว่าเล่นภายใต้ร่มธงตัวแทนของสโมสรทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยธงชาติไทยเนี่ยมันคลุมอยู่บนหัว บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเวลา ลงสนามในเวที เอ เอฟ ซี Champions League ผมเนี่ยยอมให้คนไทยเนี่ย อับอายและผิดหวังไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่ต้องเรียนรู้ปรับปรุงและพัฒนาเพื่อ อย่างน้อยที่สุด ในเอเชียใครเขาก็จะได้ไม่ดูถูก ประเทศไทย มันก็เป็นเรื่องจิตวิทยาเป็นเรื่องของการที่ต้องทำความเข้าใจกับเด็กๆทุกคน คือมนุษย์อ่ะมันอวัยวะมันสามสิบสองเท่ากันหมดลงในสนามเนี่ยมันก็สิบเอ็ดคนกับสิบเอ็ดคนไม่มีใคร กองเชียร์แสนคนก็ ลงมาช่วยเตะไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะจัดการกับคู่ต่อสู้เวลาเราไปเยือนก็คือหนึ่งยิงให้เร็วเขาจะได้เงียบยิงให้มากเขาจะได้เงียบถ้าเขาเหนือกว่าก็ยันกับเขาให้อยู่แล้วในที่สุด pressure จะกลับไปที่เขา แล้วเขาก็จะลนลานและเราก็จะเป็นโอกาสของเรา
การสร้างทีมฟุตบอลอย่างยั่งยืนคือการสร้างอนาคตกับบรรดาเยาวชนที่อาจจะไม่เกิดผลสำเร็จดังหวังก็เป็นได้แต่ก็ยังเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สโมสรยังคงควบคู่ไปกับการพัฒนาฟุตบอลยุคปัจจุบันปัญหาส่วนใหญ่ของเด็กไทยก็คือคำว่าวินัยเราจึงเห็นบ่อยครั้งที่ดาวรุ่งหลายคนดับหายไปจากวงการฟุตบอลไทยเสมอมา
อะคาเดมี่เรามีเป็นร้อยคนครับมันก็ต้องสร้างเพราะบางทีรุ่นหนึ่งเรา สี่สิบห้าสิบ คน ค่าใช้จ่ายวันหนึ่งก็ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาทต่อคนทั้งค่าอาหารค่าที่พักค่าโค้ชค่าอะไร หลังจากที่ทำมา สี่ห้า ปีเข้าออกเข้าออกประมาณสัก สี่ห้าร้อย คนน่ะน่าจะได้ไม่เกินห้าคนซึ่งก็ขอให้มันได้เถอะนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆเพราะฉะนั้นคนทำอะคาเดมี่ต้องอดทน แล้วก็ต้องพร้อมที่จะผิดหวัง เด็กพอมันสิบหกปั๊บมันก็เริ่มไฟท่าแตกอ่ะ งั้นคนที่ไม่รักดีติดผู้หญิงหนีเที่ยวก็ต้องไป ไม่ว่าจะเล่นดีขนาดไหนนี่คือปัญหาหลักของของเด็กไทยที่เกิดขึ้นกับการสร้างผมเชื่อว่าอะคาเดมี่ทุกสโมสรมีปัญหาเหมือนกันหมด
ผลงานความสำเร็จของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียส่งสัญญาณที่ดีต่อวงการฟุตบอลไทยความมั่นใจจากความคิดที่ว่าเมื่อฟุตบอลอาชีพแข็งแกร่งทีมชาติก็น่าจะประสบความสำเร็จเช่นกันนับเป็นความหวังในอนาคตที่แฟนฟุตบอลทั้งประเทศต่างรอคอย
ทิศทางฟุตบอลไทยในอนาคตมันก็สโมสรอาชีพมันไปได้ ทีมชาติมันก็จะพัฒนาขึ้นไป นะครับมันไม่อยู่แค่นี้หรอกบอลไทยมันจะต้องดีกว่านี้ทีมชาติไทยได้รับการบริหารจัดการที่ดี หยิบเอาวัตถุดิบคือนักฟุตบอลที่อยู่ในแต่ละสโมสรซึ่งเป็นสโมสรอาชีพทั้งนั้นเนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยผมว่า ฟุตบอลไทยจะกลับมาเป็น ท็อป สิบ ของเอเชียได้ง่ายๆครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้สร้างมาตรฐานที่สูงขึ้นของวงการลีกอาชีพ ทั้งสนามฟุตบอลที่สวยงาม แฟนคลับจำนวนมหาศาลที่ส่งเสียงเชียร์ดังตลอด เก้าสิบ นาที โดยเฉพาะความสำเร็จในเวที เอ เอฟ ซี Champions League ตราบใดที่ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกยังคงแข่งขันกันตลอดทุกเสี้ยววินาที เราคงได้เห็นสโมสรต่างๆพยายามก้าวข้ามความสำเร็จของทีมบุรีรัมย์ในวันนี้ ซึ่งหมายถึงเราจะได้เห็นมาตรฐานที่สูงขึ้นของวงการฟุตบอลไทยในอนาคต